Yeah, I don't like to have rules, you know, in general, not only when I cook. So when I cook, I feel um, yeah, freedom. สวัสดีครับผู้ชมกับพวก,พวกรายการซอสเรื่องราวกินได้ครั้งกับผมไอแคน แนไทมทานนะครับวันนี้เรามาอยู่ในร้านที่จริงๆเดิมทีเขามีชื่อว่าพาสต้าอพาร์ตเมนต์เพราะเขาซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์แต่วันนี้เขาเป็นพาสต้าอพาร์ตเมนต์ที่ไม่อยู่ในอพาร์ตเมนต์อีกต่อไปเขาเรียกอะไรตรงนี้ขายซอยอารีพิบูวัฒนาซอยส1ส่วนเข้าไปข้างในเราจะไปเจอกับอะไรบ้าง นี่นี่นี่ไม่ได้เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะเป็นบ้านเลยแล้วสิ่งที่แตกต่างจากการอยู่พาร์ตาพาร์ตเมนต์เดิมนั่นคือที่นี่เขาได้คุณส่วนคนใหม่เดินอยู่นั่นเห็นไหมนี่คือนี่คือทําเหมือนธรรมชาติแต่จริงๆคือรู้ว่ากล้องถ่ายอยู่ก็เลยก็เลยเดินนี่คือสวัสดีค่ะพี่แทนนี่คือเพื่อนสนิทของเองพี่โบโบเป็น pastry chef นะเดี๋ยวเท้าความก่อนต้องอร่อยทุกคำว่านี่ร้านเพื่อนเราผิดคอนเซปต์วันนึงได้ไหม ไไได้้ม่มเขาจะคอมเมนต์มาใน YouTube นะผมดูจากสายตาพี่แทนก็รู้แล้วว่าจานนี้เป็นยังไงวันนี้เรามามหา,หาพี่โปเดี๋ยวทำห้ดู <laughs> <laughs> พี่เดี๋ยวเขามีตัวละครลับที่พี่โป้ <laughs> ทำธรรมชาติตัดในรายการมีคนทำเหมือนกันแบบอ๋อไม่มีกล้องเดินผ่านเราอยู่ทอล์กอินเอ้าท์เฮ้สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมผมชื่อฟิลิปโปนะครับตอนนี้ครับทำร้านอะไรอยู่ครับพี่โป้ Here I do the pasta part man. นั่นเสต็จพัสดุพัฒนเบอร์สองเจ็ดเดือนทีแล้วครับอยู่ที่บางซื่อที่ห้องเล็กๆคอนตมิเมียมบางซื่อที่ชั้นหกครับโบ,บเป็นลูกค้าพี่ฟอมากินที่าพสาสมากินบ่อยมาก,ม,าก,ม,ากมันด้วยความที่ราคาดีอาหารก็อร่อยไงแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวต้องดังแน่เล้ยวมันที่ได้แค่นค่หกที่ก็เลยจองล่วงหน้าไว้อีกไม่ตั้งแต่เปิดยังไม่ถึงเดือนเลยไม่มีใครรู้จักรู้จักได้ยังไงเหมือนใครลงสักคนที่มันไม่ได้เป็นพวกบล็อกเกอร์อะแล้วก็รู้สึกว่าฉันลองไปคิดคอนเสิร์น่าสนใจผมทํางานในร้านอาหารมาประมาณยี่สิบปีแล้วครับตั้งแต่อิตาลีใช่ครับผมเป็นบาริสต้าด้วยผมเป็นบาร์แมนด้วยไปไปเรียนบาร์แมนไปเรียนกาแฟไปเรียนทุกทุกอย่างนะครับเกับอาหารครับ แล้วถ้ามาถึงไปไทยแลนด์ครับมาที่ไทยแลนด์แปปีที่แล้วเราก็ชอบมากอากาศดีเราครับมีชีวิตดีสบายสบายสายซีซอ่นล้วครับ everyone friendly ทุกคนเป็นนิสัยดีครับไม่เห็นในในในตนนเลยปุตเซนดามันไม่เหมือนอิตาลีนะครับใช่ครับไม่พูดเสียงดังหรอมากประาณนั้นก็แบบ เขาก็ปรึกษาเขาอยากหาที่ใหม่พี่บปอเขาก็ไม่รู้จักนะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างสร็ล้วก็มีคนแนะนําว่าพี่ปโปออยากได้อารีมันอาจจะแบบหาได้นะขับผ่านแล้วแบบบ้านนี้ให้เช่าแน่นเลยก็จอดรถกันแล้ววิ่งลงมาก็โทรเลยเขาเริ่มพาส้าพาร์ทเมนที่เก่าในอพาร์ทเมนต์ของดัมที่เช่าอยู่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนี่เองนะ ยังไม่ถึงครึ่งปีเออเค้เาย้ายเข้าย้ายมาอยู่ตรงนี้การที่อยู่ดีคนนึงแม่งจะเดินไปกินข้าวหลายๆครั้งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูไปเปิดร้านกับเขาดีกว่ามกูไปกินเชฟพิ๊กิน <c oughs> จนรู้สึกไอ้กูต้องเอาไปเปิดร้านผัดกะพเพราเผ็ดมาก <c oughs> เพราะ <c oughs> มันกินจนรู้สึกถึงพ <c oughs> ลังของเขาไงเดี๋ยวเราไปดูวันนี้พี่โบเห็นอะไรในพี่โปถึงเกิดพาสต้าพาไี้วันนี้โอเค let's go to the kitchen ได้ครับ It's a bottom ramp, Australian value, yeah. And um, it's this part, so no many people using it. But if you know how to cook it, why you use this part? Yeah, you will see later why. <laughs> <I love laughs> when that. you when you eat, you understand why. Chai, chai. A lot of flavor in this cut, and uh, it's a bit sweet as well. So uh, when I serve it with a rocket, which rocket is a bit bitter, then it's. Perfetto. Beef salad, che we call tagliata. Tagliata di manzo. Tagliata per una slice. E manzo è beef. Tagliata di manzo, yeah. With the rocket, white rocket, parmigiano reggiano cheese, shave on top, a balsamic reduction. And that's it. Oh, Rare. Oh, Some Rare. Pomag. me that Italian didn't know about the word like Parmesan. No, it doesn't exist. What is? Why is that? Uh, is uh, for you guys to buy that product. But as soon as you see or read Parmesan in any package around the world, is not Parmigiano Reggiano for sure. It's a fake product oh, because no. uh, when we produce that, we are very proud. Of. So we will write the proper name Parmigiano Reggiano. Never Parmesan. Parmesan cheese. Mm. แล้วเนื้อดิบนี้เลยใช่ไหมพี่โบใช่ปกติให้ลูกค้าอย่างเงี้ย,รยเรายกเว้นเขาจะให้ย่างเพิ่มพี่โก้เขาบอกว่าเขาอยากให้ได้รสสัมผัสเหนี้อน,นี่ตอนแรกนึกว่าเหนียวคุณผู้ชมกินเข้าไปแม่งนิ่มเฉยเลยกินดิบๆอย่างี้โอเคใช่ไหม้าตาเหนียวมากใช่มันเหมือนเหนียวมันไม่อันนี้เขาแบบเลือกมาแต่ละส่วนเลยนะแบบวัทอมลามของออสเตรเลียนแองกัสแต่อ <G> ันนี้อร่อยว่ะไวน์โรเก็ตไวน์โรเก็ตกับบาลซามิกเอาบาลซามิกเนี่เอาไปรีดักชั่นก่อน The story is basically, I was working for a big company in Bangkok. How long have you been here in Thailand? Seven years. Seven years. Yeah, and then you work with some company. I before. work a bit everywhere. I have my own restaurant before in Bangkok something. something. and then I close it. I did what, something what, what else. What kind of restaurant that you opened in Bangkok? Was a like a slow beach bar style. The name was Lo, and there was a nice corner. Everything uh, handmade, as I did here over there too. The bar, the kitchen, everything. Before you move here, um, were you the chef? No, never. Where do you learn? Books, my mom, just watching people cooking. How I learn? Just made you, you like it too. A lot. <laughs> already, uh, since I opened the first pasta apartment in August, you know the the story of the old one already? No. No, no. no. And then I have to tell you. What's <laughs> the main ingredient Italian food? Main ingredient? Oh man. let's say few. Like always. Garlic, olive oil, tomato, parsley also very very you know parsley we call the prince of the herbs tomato can from Italy like peel tomato and then I do my tomato sauce. So. Now if I order tomato from Italy they're like no but will be nice, yes? Wow, we have a proper weather there for, for this item, right? Plus, we have a huge variety of tomato, especially in the south. And uh, yeah, the flavor, like some tomato is only from like Pachino, It's a small, small tomato, not small like a sherry, a bit bigger. Unique uh, place, unique uh, onion, sweet. You see, when I can, I use like uh, Thai food but I cook in Italian way. So, like hoi la is very good. Brown squid from Rayong, very good. This is a fish stock. <laughs> Secret. <laughs> le. <laughs> le Bouchon. This is a French product, imported. delivery only few days a week and uh, very nice small อันนี้คือนำเข้ามาจากฝรั่งเศสดิสมาซ่าฝรั่งเศสใช่ครับเขาไม่มีกุ้งไม่มีอะไรนะเขาใส่หอยหอยแมลงภู้นี่ของฝรั่งเศสอันนี้ก็คือหอยลายแล้วอันนี้คือปลาเก๋าเข้มข้นมากปลาเก๋าปลาเก๋าสดปลาเก๋าสด Pasta è come una pasta? Pasta per noi è solo una parola per descrivere migliaia di forme diverse, quindi è pasta in generale. Se dici pasta, sì, quale? Quindi io. Molto a questi o a questi? Cioè, non è la stessa cosa. Quanti? Pasta yeah. Fettuccine, tagliatelle, ravioli, garganelli, gnocchi. Sì, yeah, molti. <laughs> No, you can use any. Pa I mean, dry pasta, no, no egg noodle, no egg pasta. But some people do it with egg uh, pasta as well. It's just me. I'm very, very picky. You know. What can I do? So the cream of carbonara is made with this technique, not with whipping cream. No onion, no whipping. cream, Nothing. Cheese and eggs, but you have to pasteurize. The eggs. So in this this way you pasteurize the eggs basically, no? Because are raw. But if you reach a certain temperature, safe safe to heat, still creamy. Nothing at all. Look, these only eggs. we well, this our bacon. Put on the top. เขาจะไม่ให้มันสุกเพราะฉะนั้นการใช้ไข่กันอีกก็มีความปลอดภัยมากกว่า This one heat very hot Serve and eat โอเค Can n o t wait any words I going to wait at the table นี่คุณผู้ชมมันคือน่ากินมากดูดิน่ากินไหมนี่คือนี่ก็ะไรแก้มหมูแก้มหมูมีอีกส่ mix pancetta and g u a n c i a l e so pork belly smoke pork belly and g u a n c i a l e pork cheek คุณผู้ชมเวลากินสปาเกตตี้ อย่าตัดนะเป็นคารชชูรไม่ต uh, ัาสสิกเลยทีหมวนนะมมวนแล้วก็ใช้ช้อนนะปากใหญ่ Just o p าส่แแล้วก็เข้าแค่ปากใหญ่นะครับใช่เออดีแล้วบ๊ายบาเอ่อร้านอาหนร manager Manager T, Wine Connection. Company. Before Thailand, uh, also restaurant manager, many things I work in pizza place, uh, coffee place. So what is different between working in a restaurant as a manager and chef? Manager is about numbers, profit and loss, is about meeting with the staff, training, purchasing, protein check, whatever. You know, a lot of paper, a lot of numbers, a lot of reports. Blah. Mm -hmm. Eventually, you found what you love more than when you cook. I mean, I, I'm creative. You know, I did this kitchen myself. I did this myself. I, I mean, I like to creative. create things. You know, I'm kind of artist, if can I say. So and here I can. I can. Today I put cherry tomato. Tomorrow my side. You know, like so, so what, depends on my mood basically. Yeah, I don't like to have rules. You know, in general, not only when I cook. So when I cook, I feel um, yeah freedom. เป็ the signature dish of The Pasta a p a r t m e n t b e c a u s e Garganelli with my homemade lamb ragu The Lamb ragu คืออ i ตาเลียนดิช Yes we use lamb a lot especially in the north จานนี้นะคุณผู้ชม lamb ragu มันเหมือนกับที่เรารู้จักคุ้นเคยก็คือพวกพาสต้ามีซอสอ่ะโบโลเนสแต่ว่าอันเนี้ยต่างกับโบโลเนสคือโบโลเนสใช้เนื้อวัวอันนี้ใช้เนื้อแกะนี่พาสต้าเส้นสด เขาเรื่องเขาเรื่องเป็นไงับอืมครับมันหอมอะไรขนาดนี้ I think you smell the fresh rosemary we put just at the end of the cooking process otherwise turn to be bitter and then uh, mostly I think cheese now and pepper fresh pepper นี่ไม่เซ็จตจานนี้อร่อยจานนี้อร่อยเลยถ้าใครกลัวกลิ่นสาแก่ที่เนี่ยไม่มีกลิ่นแน่นอนอันนี้คือการันตีแล้วก็จานนี้เขาใส่ rosemary มันหอมมากคุณผู้ชมมันหอมขึ้นมาแบบหอมเต็มกินตรงนี้เลยอ่ะเขาต้องใส่ทีหลังนะเพราะใส่ก่อนมันทําให้ขมเมื่อกี้ที่ก้อธิบายมันโดนพวกไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยความร้อนจะทําให้ขมเขาปลูกสดๆข้างๆเตาเลยง่ายจริงๆสดไปจริงๆไปดูดิีโรสแมรี่มีมิ้นต์ใส่ทุกวันมีกาเฟ่ไลม์อาขันไตพริกใครเป็นคนปลูกอ่ะมีอมพี่โบ everyone Was nothing here. It's a jungle, you know. Yeah, this one too, maybe a lighter. <music> this is uh, for uh, is a blue cheese sauce for the gnocchi, homemade gnocchi. Yeah. Butter, cheese, milk, pepper. The gnocchi. We do fresh gnocchi. No. So you can take some. lot really i start to cook and before i didn't cook that much first second i met new friends like Pibo, my business partner and also my team i move in a beautiful house with a garden which i don't have it before and uh, i work from home <laughs> i live upstairs here <laughs> so beautiful no what do you want more than this the gnocchi are ready where they start to float in. when they come up, yeah, i made the sauce first with a bit of milk, cheese, butter. you can use different cheese if you like to mix it. but me, i don't, you see now they float. okay, they come up already. but when they float in, they're ready. yes and no. you have to wait a little bit more, maybe. <coughs> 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 This is ออืออือแบ a first course we call primi gnocchi Pasta gnocchi can be served It's the same ย category e นี i s Italian blue cheese ch ก gorgonzola The taste is very nice Very delicate ีลิเกท่นซึ่งเมนูนี้ก็จะมีอยู่เฉพาะตามร้านไอิตาเลี่ยนนะแล้วก็แต่ละที่มันจะมีความต่างกันตรง texture แต่ที่นี่จะมีความนิ่มกว่าที่อื่นเยอะพอสมควรเพราะเขาบอกว่ามันอยู่ที่สัดส่วนของตัวมันฝรั่งกับตัวแป้งเขาอ่ะชอบแบบนิ่มีเขาจะใส่มันฝรั่งเยอะเพราะนั้นนี่ก็จะเป็นหนึ่งเมนูที่แตกต่าง are happy always something to improve and to learn because I keep learning every day how to cook how to uh, create new dishes and um, nice to cook for, for one guest a day only you know I mean for one group so it's very personal mm -hmm. today, i'm happy every day but today i'm happy that you come here guys and uh, to try my food and uh, you see something new i hope <laughs> สิบสามบวกบวสบวกบใน13คอร์สเนี่ยเป็นพาสต้าหมดเลยปะไม่ใช่เป็นเมนมีปลามีเนื้อมีหมูมีกุ้งมีซุปมีทุกอะไรทั้งบวกทั้งน้ำเซอร์เบนเทอร์แล้วก็พาสต้าจะเป็นคอร์สหนึ่งเลยให้เลือก3จานมันจะมีมาณ6จานมีเซเลคชั่นีอย่างใช่เรียกยๆ6อย่างเป็นจานแพะ อันนี้ไม่ไม่ถึงหนึ่งในสี่เลยนะอ๋อเลือกได้สามอย่างคือทั้งโต๊ะนี้เลือกได้สามอย่างแล้วโต๊ะหนึ่งเนี่ยมินิมัมกี่คนอ่ะเพื่อนน้อยอ่ะเพื่อนน้อยแปด How many seats you just six before yeahAnd how many you can do hereOh here we we go up to sixteen already but but าก็จากหกคนเท่านั้นต่อวันนะวันนี้เขาก็เลยมาเปิดตรงนี้ซึ่งรับได้สิบหกคนแล้วเราย้ายที่มานิดนึงจะได้เห็นบรรยากาศของครัวพี่โป้ครับครับ เรามีอะไรบ้างตรงนี้ We well, we see one more d i s s e r t so here we have a homemade mousse chocolate, chocolate. yeah but we we put pepper inside with Pe black, black pepper yeah try ช็อกโกแลตมูสใส่พริกไทยพริกไทยอย่างใช่ครับมันเหนียวมากทำ hmm. เองนะช็อกโกแลตใช่ครับ This is, use chocolate, น,นี่ s e อเราใช้ช็อกโกแ e ตช็อกเบลเยม85% but we mix วิธี o ื่น s too s t ัน n g and t h e ก we ้ a v e c มีครีมพริกไทยแล e ผลไม้สดเฮ้ยนี่คือเป็นครั้งแรกที่กินช็อกโกแลตแบบขนมหวานแล้วใส่พริกไทยเฮ้ยขน,นมดี <het> แค่นั่นแหละคือประสบการณ์พาสต้าพาตเมนต์ที่ไม่อยู่ในอพาตเมนต์อีกต่อไปนะครับเราเรียกพี่บุญวัฒนา หมู่บ้านจากพระรามหกเดี๋ยวเข้ามานะแต่ต้องจองก่อนไม่ใช่อยู่ดีมันก็เข้ามาต้องจองก่อนตอนนี้คิวล่วงหน้าสักประมาณเดือนหนึ่งได้ไหมที่โบกินได้ไหมเดือนหนึ่งออนนี้ก็ให้ถึงเมษาเล่เดือนแต่ก็เราจะเปิดเทเบิลเชคเป็นเว็บให้จองอ๋อโอเคขั้นตอนเดี๋ยวเขาจะมีบอกนะอจองทางเว็บไซต์ให้ไปดูในเพจอัปเดตในเพจาไปตลอดเขาไปดูในเพจก็เป็นประสบการณ์ที่ถามผมผมประทับใจนะมันเหมือนกับแบบสิ่งที่มากกว่ารสชาติอาหาร คือบรรยากาศความเป็นกันเองของพี่โป้แล้วก็อย่าลืมติดตามซอสเรื่องราวกินได้นะครับใน YouTube กดไลค์แฟนเพจแบรนด์ซิงแฟนเพจไอแทนไอเทมทานแล้วก็ฝากเขรเลยสแกบไอแทนนะครับสวนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณพี่โป้ขอบคุณพี่โป้ thank you thank you good to have you here all of you guys thank you ขอบคุณทุกคน